โตโยต้ามอเตอร์ได้นำรถ อีโคคาร์รุ่น Yaris และ Ativ มาทำเป็นรุ่นพิเศษ Play Limited Edition พร้อมเพิ่มสีใหม่ Ice Pink Metallic พร้อมล้ออลลอยสีทูโทนใหม่ เบาะหนังตกแต่งใหม่สีทูโทนขาวดำ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบปรับอากาศกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พร้อมระบบเชื่อมต่อล้ำสมัย ซึ่งผลิตมาเพียงจำนวนจำกัด หนึ่งพันห้าร้อย คันเท่านั้น Yaris Play รุ่น Limited Edition มีราคาดังนี้ ในรุ่น Sport Premium หลังคาสีดำ ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาท รุ่นสปอร์ตเกียร์อัตโนมัติ ราคา หกแสนสามหมื่นสี่พัน บาท Ativ Play รุ่น Limited Edition รุ่น Sport Premium เกียร์อัตโนมัติ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นสปอร์ตเกียร์อัตโนมัติ ราคา หกแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
เด็กใหม่ชื่ออะไรอ่ะ น้องเพล สีใหม่ด้วยอ่ะ เบาะก็ two-tone ซอยแคบนะ เห็นรอบคันจ้ะ สบาย
มีกระจกกันร้อน แอร์กรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะ
หืมเป๊ะเวอร์ ลืมตลอด
แต่ฉันก็เจอตลอด
This is what we play. New Yaris New Ativ Play Limited Edition.